วันนี้หยงพามาทำหมึกไข่นึ่งมะนาวหมึกสดๆนะคะ
หมึก
ไข่แน่นๆด้วยน้ำราดเผ็ดๆเปรี้ยวๆเมนูนี้นะคะจะเป็นกับแกล้มก็ได้จะเป็นกับข้าวก็อร่อยค่ะวัตถุดิบหลักวันนี้นะคะหยงได้มาจากร้านปลาฟีเป็นเจ้าเดียวกันนะคะ
ราด เปรี้ยว หรือ แล้ว
กับร้านสดชนซีฟู้ดหมึกเขาสวยมากเลยค่ะทุกคนสดมากเด้งมาก เป็นหมึกกล้วยไข่ธรรมชาติล้วนๆนะคะ เนื้อกรอบไม่เหนียวนำหมึกมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นก็นำมาบั้งหมึกนะคะ เนื้อเด้งแล้วก็บางกรอบสดมากๆ ในส่วนของไข่นะคะ ก็คือแน่นสุดๆบั้งเสร็จแล้วนะคะ ก็เรียงลงจานให้สวยงาม จากนั้นก็นำไปนึ่งต่อค่ะตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วค่อยเอาปลาหมึกลงไปนึ่งหยงจะใช้เวลาการนึ่งนะคะ ประมาณ สิบ นาที
ในระหว่าง
ที่รอนะคะก็มาทำน้ำราดกันนำส่วนผสมนะคะ
อืม
ลงโถปั่นสำหรับเครื่องปั่นนะคะ
สำหรับ
ก็มีคนถามเข้ามาเยอะมากๆใครที่ชอบปั่นน้ำจิ้มนะคะ หรือว่าบดหมูบดไก่ทำกินภายในครัวเรือน
แบบ
เครื่องนี้ก็คือเหมาะมากๆเลยค่ะน้ำราดนะคะ ก็ปั่นเสร็จแล้วส่วนหมึกนึ่งนะคะ
ส่วน
ก็สุกได้ที่พอดีฝาหม้อค่ะ
เปิด
แล้วก็เอาน้ำราดราดบนตัวหมึกได้เลย เสร็จแล้วนะคะ ก็ปิดฝาทิ้งไว้อีกประมาณหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีผ่านไปนะคะหมึกไข่นึ่งมะนาวของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะก่อนเสิร์ฟนะคะ
หนึ่ง ค่ะ
ก็จัดจานให้สวยงาม แล้วก็โรยขึ้นช่ายสักหน่อยเพิ่มความหอม
อืม
เสร็จแล้วค่ะหมึกไข่นึ่งมะนาวพร้อมเสิร์ฟ enjoy ค่ะ